จริงๆ แล้วรถ บี เอส ไอ หมดเนี่ยมันไม่ได้เป็นประเด็นเลยในการใช้รถ BMW เพราะว่าเขามีตัวการ์ดลดราคาค่า service ค่าอะไร สิบเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผมว่าอันนี้มันก็เป็น option ที่ดีสำหรับลูกค้าที่รถ บี เอส ไอ หมดแล้วนะครับผมและนี่ก็คือรถที่หลายคนพูดถึงมากที่สุดนะครับ 320d จี ที นะครับโอ้โหมันก็กว้างจริงอ่ะดูดิ legroom คือเยอะมาก มันก็น่าใช้อยู่นะ โอเค วันนี้เดี๋ยวเราจะเอารถ ซีรีส์สี่ เอฟ สามสิบสอง นะครับ ของผมเนี่ยแหละ ที่หมด บี เอส ไอ แล้วนะครับ รถคันนี้อายุประมาณ หก ปีกว่าแล้ว แล้วผมก็จะกำลังเอารถไป service นะครับ ที่ศูนย์ BMW พระรามสอง วันนี้เราจะนำเสนอข้อมูลให้กับเพื่อนๆดูกันนะครับ ว่ารถ BMW หลังจากที่ บี เอส ไอ หมดแล้ว ค่าใช้จ่าย แล้วก็การบริการต่างๆนะครับ มันเป็นยังไง หลายคนกลัวว่ารถ BMW พอ บี เอส ไอ หมดแล้วว่ารถมันจะน่ากลัวเรื่องค่าใช้จ่าย ไม่น่าซื้อหรอกอะไรอย่างเงี้ย คือมันมีปัญหามากนะครับสำหรับเรื่อง บี เอส ไอ หมดเนี่ยสำหรับรถ BMW ซึ่งผมใช้รถ BMW มาหลายๆคันของผมเนี่ยก็ บี เอส ไอ หมดมา สอง คันแล้วนะครับ ก็คือมีตัว X5 กับคันนี้นะครับ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไป service ใช่ไหม เราจะมาแจ้งค่าใช้จ่าย แล้วก็ดูรูปแบบการบริการ service ต่างๆ ของศูนย์บริการ Europa พระรามสองนะครับ สาขาเปิดใหม่ ให้เพื่อนๆดูกันว่ามันจะยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็ได้มาตรฐาน และน่ามาใช้บริการขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันที่ Europa สาขาพระรามสองกันครับ นี่เราก็ถึงที่ Europa พระรามสองแล้วนะครับ เขาบอกว่าศูนย์นี้เป็นศูนย์ที่ย้ายมาจากฝั่งนู้น ถ้าเกิดใครเคยมาพระรามสองอ่ะ มันจะเป็นศูนย์ฝั่งหนึ่งใช่ป่ะ แต่ว่าอันเนี้ยเขาจะย้ายมาฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็คือฝั่งตรงข้ามกับศูนย์พระรามสองเก่านี่แหละ อยากจะบอกว่าศูนย์เนี้ยใหม่มาก แล้วก็ข้างนอกคือไม่มีรถเลยนะครับ คือเข้ามานี่คือบรรยากาศข้างนอกที่เราสัมผัสตอนนี้คือใหม่จริงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปใช้บริการข้างในกันว่าเขาจะมี facility อะไรให้กับลูกค้าบ้าง เพราะว่าเขาเคลมมาว่าศูนย์เนี้ยมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็การบริการที่นี่เขาเป็นยังไงนะครับ เผื่อเพื่อนๆที่ใช้รถ BMW อยู่อยากมาใช้บริการที่นี่ก็มาลองใช้กันดูได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปใช้บริการดูครับ ตามไปเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราเอารถมา service กัน
อ๋อยินดีค่ะเดี๋ยวเชิญด้านนี้ได้ค่ะ
ครับ ครับครับ ระหว่างรอรถเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้เซลล์มานั่งอธิบายแล้วกันว่ารถเนี่ยเวลาหมด บี เอส ไอ แล้วเนี่ยมันน่ากลัวอย่างที่คิดไหมค่าใช้จ่ายเนี่ยมันเป็นประมาณเท่าไหร่ยังไงมีโปรโมชั่นอะไรสำหรับลูกค้า BMW ที่รถหมด บี เอส ไอ แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะคุยกับพี่เขากันนะครับว่าเขามีรายละเอียดแจ้งให้เราฟังยังไงบ้าง มาวันนี้มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างครับ
ครับผมรายการวันนี้นะครับจะมีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ไส้กรองอากาศแอร์นะครับสำหรับวันนี้ค่าใช้จ่ายเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้ แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับเพราะว่ารถคุณศิลป์เนี่ยรอบนี้หมด บี เอส ไอ แล้วนะครับแล้วก็
อืมครับ
ตั้มขอเสนอเพิ่มนิดนึงก็คือตอนนี้เนี่ยมันจะมีบัตรส่วนลดนะครับ Care and Value Added Card นะครับซึ่งถ้าคุณศิลป์สมัครเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลย
อื
เป็นบัตรของทาง
ม
BMW
ครับ
ออกมาให้กับลูกค้าโดยตรงนะครับ
ที่สำหรับลูกค้าที่หมด บี เอส ไอ แล้ว
สำหรับหมด บี เอส ไอ แล้วซึ่ง
อ๋อ
ราคาส่วนลดเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับปีรถนะครับได้ตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นคือสูงสุดครับ
อื มอันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ กับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือแจ้งรายละเอียดได้ไหมครับว่ารถรุ่นไหน สิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างได้ไหมรถรุ่นไหน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอเคก็
สำหรับลูกค้าที่ขับ BMW อยู่จะได้ทราบด้วยครับ
บัตรนี้เนี่ยจะใช้ได้ส่วนลด สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ปีรถของลูกค้าอีกทีหนึ่งครับใช่เป็น
อืมครับก็คือต้องเข้ามาดูเองว่ารถคุณได้เป็นการ์ดตัวไหนลดได้กี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ถูกต้องครับ
ก็คือใช้ บี เอส ไอ หมดเนี่ยก็ไม่ต้องคิดมาก
ไม่ต้องคิดมากครับมีส่วนลดให้
มีส่วนลดให้ลูกค้าสำหรับที่
ใช่
รถยนต์ บี เอส ไอ หมด
ใช่ครับ
อืมส่วนคันนี้วันนี้ผมก็ใช้การ์ดตัวเองได้เพราะว่าผมสมัครแล้วนะเออเราก็ใช้เป็นส่วนลดอันนี้ได้ด้วย
ใช่ครับ ได้ ถ้าสมมุติว่ายังไม่มีอันนี้คือใบสมัครนะครับก็จะมีรายละเอียดต่างๆอยู่ทุกหน้าเลย
อืม บัตรตัวนี้สมัครฟรีใช่ไหมครับ
สมัครฟรีครับไม่มีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย อ๋อโอเคก็คือสมัครได้เลย บี เอส ไอ หมด
ใช่ครับ
โอเคได้ครับผมขอบคุณมากนะครับ
นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ คันนี้คือเป็นรถที่เราเคยทำรีวิวไปแล้วเราบอกว่าเป็นรถที่น่าใช้ที่สุดนะคันนี้วิ่งน้อยมากถ้าเกิดใครสนใจมาดูรถแบบพรีเมียมพรีเมียมแบบนี้ได้สามารถที่จะติดต่อเซลล์อยากได้รุ่นไหน demo รุ่นไหนก็คุยได้เลยนะครับคันนี้น่าสนใจมากคือเป็น roadster คันหนึ่งที่ผมบอกว่าเป็น weight balance ที่ดีที่สุดนะครับนี่คือข้างในเห็นแล้วมันแบบมันคันมากเลยมันอยากได้อะ วิ่งมาสามสิบโลสามสิบโลเป็นรถยังโง่มีหลายๆรุ่นให้เพื่อนๆดูกันนะครับคือเป็นรถ premium selection ที่เขาเรียกว่าพรีเมียมจริงๆนะครับมีหลายรุ่นมากที่แบบเพื่อนๆถามถึงเช่น สามสองศูนย์ ดี จี ที คันนี้หรือแม้แต่ ห้าสองศูนย์ ดี MSPORT เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของ บี เอ็ม ปีนี้เลยเขาเรียกว่าคนถามถึงมากแล้วก็เป็นรถที่แบบขายดีมากนะ ครับน่าสนใจมากให้เพื่อนๆลองแวะเข้ามาดูกันที่ Europa พระรามสองนะครับรถที่นี่สภาพกิฟมากแบบสภาพดีมากเลยราคาก็น่าจะแบบโดนใจมากเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบสนใจอยากมาดูรถก็ เชิญครับเอาละครับระหว่างเรารอรถ service กันนะเดี๋ยวเราจะไปเดินดูรถกันว่ารถที่นี่เขามีรถอะไรมาโชว์กันบ้างนะครับอยากจะบอกว่ารถที่นี่มาโชว์กันเกือบจะทุกรุ่นเลยของ BMW ที่มีขายอยู่ในตลาดตอนนี้ครับและพิเศษสุดๆเลยนะครับตอนนี้มี สองหนึ่งแปด Grand Coupe อยู่เขาบอกว่าเหลือแค่สองคันเท่านั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่ารถรุ่นนี้มันน่าใช้ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราพาเดินดูโซนรถใหม่กันก่อนว่ามีรถอะไรโชว์กันบ้าง ระหว่างที่เรารอนะครับ ระหว่างรอรถเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ชอบนั่งรอเนี่ยก็มาเดินดูรถแบบเราได้เลยนะและไฮไลท์เลยวันนี้เลยนะครับเราจะพาเพื่อนๆดูเลยคือคันนี้ เป็นรถที่คนพูดถึงมากที่สุดคันนึงเลยคือ สองหนึ่งแปด Grand Coupe นะครับคือดูบนโชว์รูมรู้สึกเฉยๆนะแต่มาเจอของจริงน่ารักมากอยากจะบอกว่าเป็นรถที่น่าใช้มากเลย สองหนึ่งแปด i Grand Coupe คือดีไซน์มันจะแบบมันดูวัยรุ่นไปหมดแล้วแล้วรถมันดูไซส์แบบ compact ที่ใช้ในเมืองสะดวกง่ายได้ต่อการใช้งานในเมืองมาก ออปชั่นคือแน่นจัดเต็มเดี๋ยวเราไปดูรถคันอื่นกันนะว่ามีรถอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับสำหรับโชว์รูม Europa พระรามสองนี้และนี่ก็คือรถที่หลายคนพูดถึงมากที่สุดนะครับเป็นรถที่ออกมานานปีแล้วแต่ก็ยังขายดีไม่เลิกเขาเรียกว่า 320d จี ที นะครับก็คือลดราคาอยู่แล้วก็เขาเรียกว่ารถเป็น F Series ที่จะบอกว่าตกรุ่นไปแล้วในเมืองไทยก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะครับก็คือตัวนี้เลยคือน่าใช้มากเลยเขาบอกว่าฐานล้อด้านหลังเนี่ยใหญ่เท่าๆกับซีรีส์ห้าเดี๋ยวเราไปนั่งหลังให้ดูนะว่ามันใหญ่จริงป่ะมันกว้างมากบอกว่าเป็น long wheelbase ของซีรีส์สาม เอฟ สามสิบ โอ้โหมันก็กว้างจริงอ่ะดูดิ legroom คือเยอะมากมันก็น่าใช้อยู่นะขออีกตัวหนึ่งเลยพีพี เจ็ดสี่ห้า แอล อี MSPORT เป็น flagship ของ BMW นะครับซึ่งมีโชว์อยู่ที่นี่ด้วยนะ เจ็ดสี่ห้า แอล อี xDrive MSPORT เป็นตัวซีรีส์เจ็ดขับสี่ล้อนะครับผมเป็น xDrive ด้วยนะคันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำ full review อีกทีหนึ่งให้เพื่อนๆดูกันนะครับเป็นรถเขาเรียกว่าเป็น flagship ของ BMW น่าใช้มากแล้วก็แรงมากนะครับเริ่มต้นเนี่ยเปิดมาเนี่ยคือดูเบาะปุ๊บเนี่ยลายเบาะก็รู้เลยว่ามันเป็นลายเบาะที่แบบไม่เจอใน BMW รุ่นไหนเลยนะครับในตระกูล BMW ในประเทศไทยนะแล้วก็ material ต่างๆในรถเนี่ยเรียกว่าพรีเมียมแบบขั้นสุดของ BMW อ่ะคือปุ่มต่างๆอ่ะเช่นปุ่มเปิดกระจกต่างๆที่เราเจอในรุ่นอื่นๆอ่ะมันเป็นพลาสติกใช่ไหมคันนี้เป็นอลูมิเนียมหมดเลยนะครับในเรื่องของ control ไฟ ปุ่มแอร์ กราฟิกหน้าจอแอร์อะไรพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่เป็นตัวดิจิตอลธรรมดาแต่ว่านี่คือเป็นกราฟิกเป็น touch screen หมดเลยทั้งคันนะครับคืออยากจะบอกว่าเป็นรถที่แบบขับแล้วแบบเหมือนนั่งเครื่องบินมันเหมือนรถมันบินได้อะเข้าใจปะคือเราเคยไปขับแล้วนะคือเขาเคยเอามาให้เราขับแล้วเรารู้สึกว่ารถมันเหมือนมันเหินตลอดเวลานะครับมันไม่รู้สึกความสะเทือนเลยคือมันนิ่มนวลมากนะครับลำโพงที่ให้มาไม่ได้เป็น Harman Kardon อีกแล้วเป็น Bowers and Wilkins พรีเมียมขึ้นไปอีกมีตัว detect detect ว่าเราง่วงนอนไหมอะไรไหมเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบเป็นจอดิจิตอลเหมือน BMW รุ่นทั่วๆไปตรงนี้เขาจะมีเซ็นเซอร์จับตามให้ด้วยว่าเฮ้ยคุณง่วงหรือเปล่าคุณอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับไฮเทคมากแล้วเบาะหลังคันนี้คือไฮไลท์เลยซีรีส์เจ็ด ดูประตูกันนึกว่าประตูบ้านใหญ่มากดูความหนา อย่างหนานะครับเฮ้ย มันนั่งสบายมาก ก็คือเรียกว่าฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ของเบาะหลังของ บี เอ็ม Series เจ็ดเนี่ยให้มาล้นแบบล้นมาก หน้าจอนี้คือเป็น touch ได้อะไรได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีแท็บเล็ตที่สามารถที่จะคุม command zoning รถต่างๆ ในรถเนี่ยสามารถคุมผ่านแท็บเล็ตตัวนี้ได้ด้วย มี edrive ส่วนตัวด้วยนะ คุณสามารถที่จะกดได้ดู information ต่างๆ ในรถ แล้วก็ command ทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับ edrive ฝั่งคนขับเลย แล้วก็มี Memory Seat ให้ด้วยด้านหลังเบาะก็คือว่านิ่มมากอะแล้วก็มีบุหลังคานะครับต่างๆ เป็นกำมะหยี่สักหลาดที่แบบคุณจะไม่พบเลยใน BMW รุ่นอื่นๆนะครับ คือคันนี้คือเขาเรียกว่าท็อปสุด top line ของ BMW เลยนะครับ อีกโซนหนึ่งที่เราอยากพาไปดูเลยคือมันเป็นมุมเขาเรียกว่ามุม spoil ลูกค้านะครับ ผมมองว่าเป็นมุม spoil ลูกค้าเพราะว่าลูกค้าเนี่ยไปนั่งแล้วก็อยากออเดอร์เครื่องดื่ม มีขนมหวานให้ลูกค้ากินระหว่างรอรถ service เนี่ยก็คือมีให้กินตลอดคือกินให้อ้วนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีวันนี้เขามีอะไรให้เรากินบ้าง เมนูวันนี้ก็คือเยอะมากอยากกินอะไรล่ะ ก็คือมีกาแฟนั่นนี่นั่นนี่ให้กินนะครับแต่ว่าถ้าเกิดหิวข้าวพี่เขาจะไปครัวด้านหลังครับผัดกะเพราให้เรากินได้ด้วย อ่ะก็เราก็ออเดอร์อะไรอะอยากกินกาแฟ อยากกินขนมหวานระหว่างรอมีเครื่องดงเครื่องดื่มก็มานั่งใช้บริการตรงนี้ได้หรือว่าเราก็ไปนั่งรอทำงานหรือว่าอะไรเงี้ยระหว่างรอ service รถเนี่ยพี่คนนี้เขาจะ spoil เรานะครับผมให้เราอิ่มหนำสำราญระหว่างรอรถ spoil
โอเคครับรถเสร็จเรียบร้อยแล้วผมล้างทำความสะอาดแล้วก็จอดเตรียมรอส่งมอบไว้ให้แล้วนะครับ
อ่ะโอเคครับ
ได้ครับเดี๋ยวไปที่รถกัน
ได้ครับเดี๋ยวเราไปรับรถกันเลยนะครับ เอาละครับผมนี่เราก็รับรถจากศูนย์ Europa พระรามสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็โชว์ให้เพื่อนๆดูว่าจริงๆแล้วรถ บี เอส ไอ หมดเนี่ยมันไม่ได้เป็นประเด็นเลยในการใช้รถ BMW เพราะว่าเขามีตัวการ์ดคือเป็นการ์ดที่แบบว่าลดราคาค่า service ค่าอะไร สิบเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ว่ารุ่นไหนที่คุณใช้อยู่แต่ว่าผมคุยมาแล้วนะครับผมเขาบอกว่าถ้ารถปีเก่ามากๆเนี่ยส่วนลดก็จะมากขึ้นก็คืออาจจะเป็นแบบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ลดสำหรับรถที่แบบสิบปีไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาว่ากันอีกทีว่ารถรุ่นที่คุณใช้อยู่เป็นรถรุ่นอะไรนะครับผมเพราะว่าเขาก็ต้องการที่ดึง traffic ให้มา service กับทางเขานะครับผมว่าอันนี้มันก็เป็น option ที่ดีสำหรับลูกค้าที่รถ บี เอส ไอ หมดแล้วนะครับผมคือจริงๆแล้วค่า service อ่ะมันก็พอกับค่ายอื่นนั่นแหละก็คือจ่ายปกติอ่ะเหมือนแบบขับเบนซ์ขับอะไรเงี้ยผมว่านะก็พอๆกันอ่ะเออไม่ได้แบบแย่อะไรขนาดนั้นนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็มาโชว์ให้เพื่อนๆดูกันนะว่าการ service รถแล้วก็ไปดูโชว์รูมใหม่ของทาง Europa Motor กันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของผมด้วยนะครับผมสำหรับคอนเทนต์เรื่องรถยนต์ใครอยากให้ทำรถรุ่นไหนหรือว่าอยากให้ทำอะไรที่มันเกี่ยวกับคอนเทนต์รถยนต์ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ